สวัสดีครับผมก้องนะครับเป็นเจ้าของร้านของร้านธนากรก่อสร้างนะครับส่วนกิจการของร้านเราก็ขายวัสดุก่อสร้างทุกชนิดนะครับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเหล็กหินปูนทรายนะครับขายทุกอย่างแล้วก็ทางเราก็มีแผ่นปูนด้วยนะครับสถานที่ตั้งก็อยู่บ้านคำเม็กนะครับติดกับเทศบาลตำบลไผ่ทางไปสมเด็จเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับส่วนสาขาของเรามีสองสาขานะครับอยู่ที่สาขาที่หนึ่งก็คืออยู่ที่บ้านคำเม็กนะครับส่วนสาขาที่สองก็อยู่บ้านหนองสอเป็นแผ่นปูนครับ ที่เลือกซื้อรถอีซูซุนะครับเพราะว่ารถอีซูซุก็คือ ออกตัวได้เร็วนะครับช่วงล่างก็แน่นแล้วก็ประหยัดน้ำมันคือรถมีความแข็งแรงทนทานครับเราได้เลือกที่จะซื้อรถอีซูซุเพิ่มนะครับเพราะว่าทาง ร้านของเรานั้นจะมีการขยายกิจการครับก็เลย งานสเกลงานมันใหญ่ขึ้นเราก็เลยต้องใช้รถเราก็เลยเลือกที่จะเอารถที่มีคุณภาพเราก็เลยเลือกที่จะซื้อรถของอีซูซุครับ
รถคันนี้ ผมรู้สึกประทับใจครับในการใช้งานเกี่ยวกับการมิกปูน มันทนทานแล้วรู้สึกว่ามันประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
หลังจากที่เราซื้อรถจากอีซูซุมาแล้วก็คือเขามีบริการก็คือมีฟรีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็มีพวกคูปองฟรีค่าแรงแล้วก็อะไหล่ที่เราที่ไปซ่อมจากศูนย์มาก็เป็นอะไหล่แท้ครับแล้วก็อะไหล่ของทางอีซูซุก็เป็นอะไหล่ที่ประหยัดกว่าเจ้าอื่นด้วยค่าบำรุงรักษาก็ประหยัดกว่า ถ้าใครสนใจรถบรรทุกอีซูซุนะครับผมแนะนำติดต่อได้ที่อีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์ครับ
คู่หูธุรกิจธนากรก่อสร้าง
หกล้อมิกเซอร์ เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า ให้ใจไปเลย
ให้ใจไปเลย